หล่อมากค่ะ
Officer Dice ซึ่งซึ่งเรียกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของลายเส้นผู้ออกแบบ Millions Monster นะคะที่ดังมาก ๆ เลยเขามาร่วมออกแบบเป็นลายสติกเกอร์ที่ Exclusive แล้วก็น่ารักมาก ๆ นะคะ ที่จะมอบให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เพื่อที่จะไปส่งต่อความสุขกัน เรามีทั้งหมด แปด ลายด้วยกันนะคะเรารู้สึกเหมือนเราใบ้หวยขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าอยากให้ทุกท่านจำตัวเลขเหล่านี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าในช่วงท้ายเนี่ย
For Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the present underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace.
พี่เบลล่าด้วยแล้วก็พี่ดาวด้วยนะครับ
เอ้ย เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวไปชวนตะลุยกินเนี่ยตรงนี้ งาน
ไปฮะ
เออ ได้เลยนะคะ เบลล่าขาไหนๆก็มาแล้วแล้วแฟน
มากก่อนเลยคนแรกเพราะว่าบ้านผมอยู่แถวนี้
อ่าเขาเกทับแล้วคุณจะยอมได้ยังไง
ยอมไหมฮะ
โอ้โหผมมาตั้งแต่หกโมงเช้า
เออมาช่วยพี่ๆจากสถานที่ด้วย เรียกว่าเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากเลยจริง ๆนะคะ เอาล่ะไหนๆ
ไปลำปางหรือเปล่า
ไปไหมแล้วเสียงอ่อนเสียงหวานทำไม
พี่ว่าเสียงอ่อนเสียงหวานเลย
ไปลำปางหรือเปล่า
ล่ะไหนๆเขาชวนขนาดนี้แล้วทุกคนขาจะพลาดได้ยังไง มาไหมคะ พูดดังๆมาไหมคะ
สุด
พี่เอิร์ธ
ครับ
น้องนินเคยเจอแก๊งสมหรือยังคะ
ยังเลย
เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่
เมื่อไหร่อะมันนี้ด้วยเหรอ ฮะ
เจอแล้ว น่ารัก เหมือนเจอแล้วอ่ะเหมือนไปบ้าน แต่ว่าน่ารักมากนะในรูปนะโอ้โหไปส่งมาน่ารักก็ไหวแล้ว
เราเมาส์เรื่องอะไรกันบ้าง
เรื่องอะไรครับมิกคริสต์มาสนะให้มัน
เออ
อิงกับปีนี้หน่อยอิงกับเมกาบางนาหน่อย
เออ เออ
คริสต์มาสปีที่แล้วทำอะไร
เออพี่จะทำอะไร
เออ ปีที่แล้วทำอะไร
พี่จะทำอะไรไหนพูดมา
ปีที่แล้วผมนะมาเมกาบางนาเพื่อมาซื้อต้นคริสต์มาสไปประดับบ้านมิก
เออ อ๋อ
ใช่
แปลกๆอ๋อ
ไม่ได้ขายของแต่พูดจริงเอ อ
รู้แล้วรู้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมอ๋อลงกันให้ฉ่ำเนาะ
ใครก็ได้โตแล้ว
ดูแบบว่าท่าทางเขาก็มีกระเมียนมากเนาะ ขอใหม่ได้ปะ นี่ แซ่บ
ลอยกระทงผ่านมายัง ยังโอเค อุ้ยไม่ได้ไปลอยกระทงนานมากแล้วเหมือนกันนะ หมดเลย เชีย เอาเอาคุณคุณลอยอ่ะอืมเอาคุณนะ เกลียดนะเกลียดกันเตยปล่อยหวานนะ โอ้ยแก เกิน ยาจับ
ไม่เราไม่ได้ลอยกระทงมานานมาก
อืมแกก็ไม่ได้ไม่นะ
ใช่ไม่ได้ลอย
จำไม่ได้แล้วว่าครั้งล่าสุดคือเมื่อไหร่ อืมนานมากอะยังไง เอาไงอะ
ครับ
ยังไม่ได้ชวน ไปบ้านล่ะ
เป็นตัวเล่นตัว
เออ
อ่าอ่าอ่าวันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับเปลี่ยนเรื่องปะเปลี่ยนเรื่อง วันนี้ดีใจมากที่เจอทุกคน ยังอยู่ไหมต้นคริสต์มาส
ยังอยู่
เออ นัดกันแล้วว่าจนกว่าปีนี้จะตัดเอ้ยจะตัดอ่ะจะจับอีกรอบไหม
ตัดต้นคริสต์มาสอีกรอบไหมเออ
เออมิบอกมิกบอกว่า เรามาร้องเพลงกันดีกว่าไหม
เออ
เอ อเราได้ร้องไหม
เออ
ก็ไม่ แต่ส่วนตัวผมเป็นคนแบบอินเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าทั้งแสงสีเสียงเนาะแล้วก็ เรียกว่า
แสง
หนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
แสงสีเสียงอลังการ
เออ ได้เหรอ